สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด ครับผม หนุ่มร้อยเอ็ดพามาชมงัว ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันของหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนะครับที่เคยได้เลี้ยงเนาะครับเนาะ เป็นภาพเก่าๆที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดได้บันทึกไว้ตั้งแต่ปี 60 จนฮอดซุมื้อนี้ เป็นภาพ ที่น่าประทับใจเลยได้บันทึกไว้เลยนำมาเผยแพร่ให้พี่น้อง FC ของหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเฮาได้รับชมเนาะครับเนาะ เป็นภาพตั้งแต่สมัยหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดได้เลี้ยงไว้นะพอดีมีจังหวะหนึ่งของเป็นหมู่นะครับเป็นคู่ครับหมู่ของหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดได้ว่ารีวิวงัวให้เบิ่งแหน่ เป็นหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็เลยนำภาพเก่าๆตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบันเนาะจะเป็นภาพตั้งแต่เริ่มเลี้ยงงัวทุกรุ่นที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดได้เลี้ยงไว้เนาะครับเนาะ จนไปฮอดพู้นจนภาพล่าสุดช่วงท้ายคลิปเนาะ ถ้า FC ทั้งหลายทุกท่านที่อยากชมเนาะครับเนาะก็เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับมันจะเป็นไล่ตั้งแต่อดีตที่ผมเคยเลี้ยงเนาะครับเนาะ เลี้ยงมาเรื่อยๆจนไปฮอดพู้นปัจจุบันงัวทุกรุ่นทุกโตที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเคยได้เลี้ยงหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสิถ่ายไว้สุโตเนาะครับเนาะจะเป็นภาพเก่าๆ ถึงบ่เก่าแฮงก็เป็นภาพที่พ่อแม่พี่น้องเฮา เบิ่งแล้วก็น่าสิมีความสุขคือจังหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนะครับเลี้ยงไปนำเบิ่งไปนำเนาะครับเนาะเป็นภาพที่ ความรักส่วนตัวของคนมักงัวเนาะครับเนาะก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะครับ เลี้ยงไปนำเบิ่งไปนำนะครับผมก็สิฮักเพิ่นเนาะครับเนาะฮักแล้วก็สิได้ถ่ายรูปส่วนมาก เกือบละร้อยละ80 90ครับคนเลี้ยงงัวทุกท่านเนาะครับเนาะ ในมือถือครับผมก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะครับก็สิบันทึกรูปงัวเจ้าของจังซี่ล่ะมื้อนึงบ่มีรูปเจ้าของนะครับ ก็สิเป็นส่วนหลายก็สิเป็นรูปงัวนี่แหละครับที่บันทึกไว้ ในมือถือเปิดมานี่มือถือผมนี่รูปหมื่นกว่ารูปนี่งัวนี่เกือบ 80% นะครับเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละครับผมก็สิย้อนให้พี่น้องเฮาได้รับชมเนาะครับว่างัวสมัยตะกี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดได้เลี้ยงตัวใดไว้แน่ครับ เลือดร้อย ลูกผสมก็มีนะครับเด้อ นี่แหละครับผมเป็นภาพเก่าๆที่เคยเลี้ยงตั้งแต่คอก เลี้ยงคอกเก่าเนี่ยที่เบิ่งเห็นอยู่นี่ก็เป็นภาพเก่าเนาะครับเนาะเป็นคอกเก่าที่ผมเลี้ยงแต่คอกเก่ายังบ่ย้ายมาคอกใหม่หนุ่มอุบลก็สิไล่ให้เบิ่งตั้งแต่เก่าแต่แก่จนไปฮอดคอกปัจจุบันล่ะครับไล่เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะครับผมเป็นภาพที่นำมาให้เบิ่งว่าเลี้ยงงัวเป็นจังได๋เลี้ยงงัวงามนำเขาเป็นอยู่บ่ เป็นตาเลี้ยงคือบ่คนแนวนี้ครับนี่ครับลูกผสมผมก็เลี้ยงไว้เด้อครับตอนนั้นก็เลี้ยงอยู่2ตัวครับ ก็พอได้เบิ่งได้แยงอยู่ครับเลี้ยงใส่กันเบิ่งนะบ่ให้เขาตัวว่าเลือดร้อยกับลูกผสมมันเป็นแนวใด แม่นความเขาว่าบ่ความแตกต่างมันเป็นจังไดก็เลยได้ซื้อมาเลี้ยงใส่กันเบิ่งนะ ว่ามันเลี้ยงแล้วมันเป็นจั่งใดแม่นความเขาว่าบ่ตอนเลี้ยงกินส่ำกันบ่ให้หญ้าส่ำกันบ่ท้องจักเดือนส่ำกันบ่เวลาขายขายราคาส่ำกันบ่หนุ่มอุบลก็เลยว่าเอ้าลองเลี้ยงใส่กันเบิ่งนะอย่าให้เขาตั๋ว ทุกมื้อนี้ก็ได้รับรู้รับทราบแล้วล่ะว่ามันเป็นจั่งใดครับเหตุและผลทุกอย่างก็ได้รับรู้หมดแล้วสุดท้ายก็แล้วแต่เหตุผลของแต่ละท่านเนาะครับเนาะสำหรับผมก็บ่เว้าดีกว่าเนาะครับเนาะเก็บไว้ให้เป็นความรู้ประสบการณ์ของเฮาเนาะครับเนาะ จะได้รู้ว่าเลือดร้อยลูกผสมเลี้ยงแล้วมันแตกต่างกันจั่งใด การกินการอยู่แนวใดเป็นจั่งใดก็สิได้ประสบการณ์ความรู้บ่ให้เขาตั๋วเนาะครับเนาะพี่น้อง นี่ล่ะครับผมเป็นนี่ล่ะสมัยตะกี้ก็เลี้ยงทั้งอาหารเลี้ยงทั้งหญ้าใส่กันเฟืองก็เลี้ยง กับผลตอบรับก็ตามรู้เนาะครับเนาะ สมัยตะกี้มันก็คือว่าละอาหารยังบ่แพงเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเลี้ยงพอได้อยู่พอไปได้อยู่ซุมื้อนี้ก็คือว่าแหละ มันเป็นช่วงที่ว่าอาหารก็ค่อนข้างที่สิแพงเนาะก็เลยมานั่งคิดวิเคราะห์หลายๆเหตุผลให้เราเบิ่งเนาะว่า งัวนี่ ถ้าเราเลี้ยงอาหารหลายเกินไปมันก็ไหวช่วงซุมื้อนี้ก็ผมก็บ่ได้ให้กินอาหารเลยนะครับพี่น้อง ก็สิเน้นหญ้าอย่างเดียวเลยหญ้ากับเฟืองเลยครับผมเพียวๆเลยครับ เน้นแม่พันธุ์เนาะครับซุมื้อเลี้ยงแม่พันธุ์เนาะบ่ได้เลี้ยงให้แบบเขาประกวดคือเขาดอกครับก็สิเน้นมาทางแม่พันธุ์ให้เพิ่นกินสายธรรมชาติหลายกว่าครับผม สำหรับคลิปนี้ผู้เพิ่นมักเบิ่งงัวคักๆก็สิมีความสุขคือผมอยู่ดอกครับ ท่านที่เขามารับชมงัวหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็สิมีความสุขในการเบิ่งงัวคือกันกับผมเนี่ยครับนี่คือความสุขของผมครับเวลาเห็นงัวโพสท่ายืนงามสิก็สิมักยกมือถือครับขึ้นมาถ่ายเก็บไว้เบิ่งเป็นความสุขของคนเลี้ยงงัวนะครับเนาะ ถ้าไผ ยังบ่เลี้ยงงัวก็อาจจะบ่เข้าใจว่าเป็นหยังคนเลี้ยงงัวเพิ่นจึงมักถ่ายรูปงัวแท้ก็นี่ล่ะครับเวลาเพิ่นยืนเพิ่นหยังก็สิเก็บภาพมื้อนึงบ่ได้หยังนะครับนั่งเบิ่งแต่รูปงัวนี่ล่ะครับ มันเป็นความสุขของคนเลี้ยงงัวสิเป็นอาจสิเป็น สิ่งที่เสพติดชนิดหนึ่งเลยล่ะติดแฮงเลยล่ะ พอได้เบิ่งได้แยงเพิ่นนะสิเก็บภาพประทับใจเนาะครับพี่น้องครับ นี่ล่ะครับคอกเก่าของหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดตั้งแต่เลี้ยงแต่สมัยปี60ก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้อง ก็สิเป็นภาพเก่าๆนี่ล่ะครับแต่ก็เป็นภาพประทับใจเนาะครับเป็นคอก ข้างหลังก็สิเห็นว่าครับเป็นไม้ยูคาเฮานี่ล่ะครับตีสังกะสีข้างเทิงก็เป็นกระเบื้องครับ ซุมื้อนี้ผมก็เก็บเฟืองเรียบร้อยครับคอกตัวนี้ครับเพราะว่าย้ายไปอยู่คอกใหม่มาแล้ว นี่ล่ะครับก็สิเลี้ยงประมาณนี้ล่ะครับผมให้พี่น้องเกษตรกรเฮาได้รับชมนำกันนะครับผู้มักเลี้ยงงัว สมัยตะกี้ก็ประมาณนี้ล่ะครับคอกก็พัดบ่แม่นว่าเฮ็ดดีมาเลยเด้อคอกผมก็เริ่มจากจั่งซี้ล่ะครับ ต่อยอดมาเรื่อยๆครับเสริมแต่งไปเรื่อยครับ บ่มีเงินหลายก็เฮ็ดไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับเนาะ ตามกำลังที่เฮามีเนาะครับเนาะพี่น้อง เฮ็ดไปอันนี้ขนาดผมมาเปิดน้ำให้งัวนะครับ <laughs> ก็ยังได้ยืนถ่ายเพิ่นครับคือเป็นสิ่งที่เฮามักแฮงเลยล่ะครับผมเนี่ยรอบนี้ก็สิได้มาเบิ่งรีวิวภาพงามๆงัวตั้งแต่สมัยหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเลี้ยงครับ ก็สิมีความสุขนี่ล่ะคือว่าคันคนมักเลี้ยงงัวผมบ่เชื่อเลยว่ามือถือผู้นั้น สิบ่มีรูปงัวคือจั่งผมนี่ เช้าเที่ยงแลงคันว่าว่างเห็นบ่ครับว่าค่ำมานี่แหละก็ให้เพิ่นกินแล้วก็ต้องถ่ายรูปด้วยครับมันเป็นความสุขนะครับ นี่ก็สมัยเพิ่นท้องเนาะครับเนาะครับ ลูกเอ็กซเรย์825/1ครับผม นี่แหละครับความสุขกับถ่ายเสียงซองแง่งเพิ่นไปแล้วมันเป็นความสุขของคนเลี้ยงงัวนะครับเนาะ นี่ก็แม้กระทั่งตอนงัวเพิ่นท้องเพิ่นดิ้นนี่สิผมก็สิได้เก็บภาพอยู่ว่าเช้า พี่น้องเฮากัน ผู้มักเลี้ยงก็ลองเก็บถ่ายไว้เบิ่งนะครับมื้อหลังเฮาก็ได้มาเบิ่ง นี่ได้ชมในวันหลังๆ ที่เฮามันผ่านไป ส่วนนี้ก็คือคอกใหม่เด้อครับย้ายมาแล้วตั้งแต่เฮ็ด บ่ถึงกับแล้วดีเด้อครับเฮ็ดแล้วตอนนั้นก็2ซองบ่ผมเฮ็ดตอนนั้นก็เอาเขาเพิ่นมาอยู่ก่อน2ซองเพราะว่าผมก็เฮ็ด ไปเรื่อยครับหลังคานี่ก็สิจ้างเขาอยู่เด้อครับส่วนนั้นซองแต่ละซองนี่ผมเชื่อมเองปูนนี่ก็ก่อเองครับหัดเฮ็ดเดาไปครับ เพราะว่าเฮาก็เงินบ่หลายเนาะครับหัดก่อหัดเชื่อมเหล็กก็เชื่อมบ่งามคือเขาดอกครับก็เพราะว่ามันอยู่มันแน่นมันมั่นก็เอาล่ะครับ ปูนก็ก่อเองตักดินเทเองนะครับผม ส่วนข้างเทิงนี่ฝีมือบ่ถึงนะครับหลังคากับตัวนั้นก็คือจ้างอีหลีล่ะครับ เสาก็จ้างเขาคือกันหน้าหกครับยกบ่ไหวต้องจ้างครับ ส่วนข้างล่างก็พอเฮ็ดได้อยู่นะก็สิสมัยตะกี้ก็พอได้เรียนแหน่ สมัยเรียนเชื่อมเรียนหยังสมัยเป็นนักเรียน ก็สิได้ฝึกหัดมาก็ลองเบิ่งก็บ่เชื่อมบ่งามดอกครับมันวางมือมาโดนก็นี่แหละครับพอได้เฮ็ดไปครับ เป็นภาพเก่าๆ เป็นรูปงัวเก่าๆที่เคยได้เลี้ยงได้เบิ่งสมัยตะกี้มันเวลาผมว่างหลายครับ ซุมื้อนี้คือว่าตามเวลามันบ่ไหวครับภารกิจมันหลายหน้าที่มันหลายแล่นเฮ็ดหลายอย่างครับผม สมัยตะกี้โอ๊ย ขี้งัวผมก็บ่ให้ติดคอกเด้อครับผมก็ตักออกหมดเด้ครับตักเช้าเที่ยงแลงโอ๊ยเช้ากับแลงเที่ยงนั่นคันเสาร์อาทิตย์ก็เห็นมันหยอดก็ตักออกครับ เฮ็ดเวียกแล้วให้กินแล้วก็ยืนถ่ายรูปคือว่าล่ะครับเป็นความสุขของคนเลี้ยงงัวครับนี่ล่ะภาพเก่าๆบ่ถึงกับเก่าแรงก็นี่แหละครับเนี่ยคอกปัจจุบันของหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดที่ได้เลี้ยงไว้เนาะครับเนาะ นี่ล่ะเก็บภาพมาต้อนพี่น้องเราได้รับชมว่า งัวที่เราเลี้ยงแล้วมันมีความสุขหม้องใด แล้วเราก็ค่อยพัฒนามาเรื่อยแต่กี้ก็เลี้ยงให้งามอยากให้งามคือหมู่คือว่าล่ะ สุดท้ายเลี้ยงไปเลี้ยงมาพอได้ ลูกเพิ่นออกมาปึ๊บผมก็มานั่งคิดว่าโอ้ ผมเลี้ยงงัวเป็นงัวแม่พันธุ์ตั่วก็บ่จำเป็นต้องให้กินหลายกินหญ้าเราก็พอครับผม ก็เลยปรับเปลี่ยนใหม่คือปรับปรุงไปเรื่อยพัฒนาให้มันเข้ากับชีวิตเฮาเนาะครับเนาะ ก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยก็เปลี่ยนจากมีอาหาร มีหญ้ามีเฟืองก็เปลี่ยนมาเป็น หญ้ากับเฟืองอย่างเดียว คือก็ปรับเปลี่ยนให้มันทันยุคทันสมัยไปตามสภาพเศรษฐกิจของเฮาบวกกับเฮาช่วงมีตังบ่มีตังเฮ็ดจั่งใดให้มันประหยัดเนาะครับเนาะนี่ล่ะครับผลงานเพิ่นก็ซุมเด็กๆลูกๆเพิ่นก็ออกมาผมก็นำมาปล่อยมาเล่นออก มันเป็นความสุขที่ทุกท่านแม้กระทั่งผมนี่ล่ะครับก็มีความสุขม่วน ได้เลี้ยงเพิ่น เลี้ยงแล้วก็ฮักพี่น้องครับส่วนตัวนี้ก็ลูก อาปาเช่ 5/15 นะครับท่านจำบ่ผิดครับผมนี่ครับนำขาเพิ่นเลยครับผม เป็นงัวสาย อาปาเช่ที่ผม มักเลยล่ะครับสายนี้ครับ 5/15 1/5ส่วนนี้ก็คือลูกลูดอฟนะครับผม เป็นลูกลูดอฟ แม่เพิ่นเป็นเอ็กซเรย์ 825/1 ครับผม ก็สิเป็นผลงานที่ น้องพอเพียงนะครับเป็นลูกตัวแรกของเพิ่นตอนนี้เพิ่นก็มีน้องแล้วเด้อครับ ส่วนเอื้อยเพิ่นก็ขายออกไปแล้วครับตัวนี้ตั้งแต่เพิ่น อายุน้อยๆผมก็เก็บภาพประทับใจนะครับผม น้องพอเพียงครับเป็นงัวที่โอ้ผมฮักตัวหนึ่งเลยเป็นงัวลูกแรกที่ออกลูกเป็นค่อนข้างที่สิประทับใจเลยครับ ส่วนน้องเพิ่นก็ได้ประมาณเดือนนึงแหละครับตอนนี้รอเบิ่งว่าเพิ่นสิพัฒนามาคือเอื้อยเพิ่นได้บ่นะเพราะตะกี้เฮาก็กินดีแน่บำรุงแน่เพราะว่ากินอาหารกินหยังซุมื้อนี้ผมก็ลองเลี้ยง หญ้าเพียวๆเลยพี่น้องครับ หญ้ากับเฟืองเลย กินเบิ่งว่าถ้าเบิ่งเพิ่นแต่ว่าคัน ส่วนน้องสาวเพิ่นถ้าเบิ่งใหญ่มากก็ต้องให้กินแน่ล่ะครับผมน่าจะเป็นช่วง2เดือนกว่าหรือ3เดือนจะสิเริ่มให้กินช่วงนี้ก็ให้เพิ่นกินนมแม่เพิ่นไปก่อนครับผม นี่แหละครับพี่น้องธรรมชาติครับผม นี่แหละครับคือล็อกหน้าคอกใหม่ครับผมคือ พอเฮาว่างครับเสาร์อาทิตย์ก็เอาเพิ่นมาปล่อยได้เลยครับเฮ็ดล็อก ลวดสลิงนะครับผมเป็นบ่แม่นหนามบักจับบ้านเฮาเด้อครับมันสิบ่ขูดหนังงัวครับผมก็สิเป็น ขึงเอาเลยครับที่ผมถ่ายเบิ่งว่าปล่อยงัวแล่นตามแล่นโซนเห็นบ่เสื่องครับ มันก็บ่เป็นหยังครับเป็นการรีแลกซ์ให้เพิ่นเนาะครับนี่แหละครับพี่น้องความสุขของคนเลี้ยงงัวครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆพอได้เบิ่งได้แยง ได้เห็นเพิ่นได้แยงเพิ่นซุมื้อเนาะครับแม้กระทั่งหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ได้เก็บภาพ เอาไว้ชมเอาไว้เบิ่งอะครับผมเป็นการศึกษาไปนำกันนะครับพี่น้องเฮาที่เข้ามา ชม คลิปนี้วิดีโอนี้ก็ได้เบิ่งได้แยงนำกันเด้อครับนี่แหละครับเป็นงัวที่ผมเลี้ยง เก็บภาพมาต้อนพี่น้องเฮาได้รับชมนะครับ เป็นภาพเล็กๆน้อยๆที่มาฝากมาต้อนให้เบิ่งครับผม บรรยากาศนะครับผมรีวิวยาวๆไปเลยนะครับ พี่น้องเฮาได้รับชมได้ม่วนซื่นนำกัน นี่แหละครับบรรยากาศกลางเว็นกลางคืนครับหนุ่มอุบลก็เก็บไว้ทุกช็อตเด้อครับ อันนี้ช่วงงัวตัวนี้ประมาณ
พอเพียงคนสวย
3 เดือนกว่าครับเกือบ4เดือนผมก็ให้กินอาหารรู้สึกว่าเพิ่นก็มาดีครับ แม่นี่ให้ลูกงามครับ เป็นแม่งัวที่ผมว่าเบอร์หนึ่งของคอกผมเลยครับ ทรงลูกค่อนข้างที่จะดีงามประทับใจครับผมสีแดงโอเคเลยนะครับหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดถือว่าแม่พันธุ์ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ที่อันดับหนึ่งของคอกครับ ทรงลูกดีครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นลูก539เนาะครับผมรอนโคครับ แม่เพิ่นก็จะเป็นอาปาเช่5/15นะครับผม เป็นภาพงามๆสวยๆทรงตอนพี่น้องเฮาครับ นี่แหละคือความสุขของคนเลี้ยงงัวนะครับ พี่น้องครับ สุดท้ายท้ายสุดครับหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ฝากพี่น้องครับ ฝากกดติดตามให้กำลังใจหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนะครับเด้อครับเพราะได้เป็นแห่งกำลังใจแห่งกายแห่งใจให้มีแห่งเฮ็ดคลิปงามๆมาส่งมาตอนพี่น้องเฮาครับผม นี่แหละครับผมภาพสวยๆฝากกดติดตามนะครับ เด้อนี่น้องพอเพียงครับ นี่แหละครับ ถือว่าผลงานดีครับเป็นภาพสวยๆมาตอนพี่น้องเฮาได้รับชมนะครับ เด้อฝากกดติดตามให้กำลังใจหนุ่มอุบลครับ ผมที่ว่าคำว่าหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดดูๆบ่แม่นมีหยังนะครับพอดีมันมีเพจเพิ่นลักคลิปผมไปตัดลงเพจเพิ่นผมก็งงอยู่ ผมก็เลยโอ้ยแนวใดเนาะขอบใจน้องสาวครับเพิ่นกดติดตามช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเพิ่นก็เห็น เพิ่นก็ว่าโอ้มันคือคลิปช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดแท้เพิ่นก็เลยส่งข่าวมาหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ได้ไปชมก็เห็นครับผมโอ้ก็เลยว่าพี่น้องเฮากันเห็นคลิปหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดไปลงเพจอื่นก็แจ้งข่าวในเด้อครับผมสุดท้ายท้ายสุดดีๆก็ฝากพี่น้องเฮากดติดตามหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนะครับ และก็ฝากพี่น้องทางสปป.ลาวและก็ทางหลายๆประเทศที่รับชมให้กดติดตามส่งกำลังใจให้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆงามๆมาส่งมาตอนพี่น้องเฮาหน่อยเด้อครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดหนุ่มอุบลกับคนร้อยเอ็ดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผมนี่ครับเป็นบรรยากาศเด้อครับเด้อบรรยากาศของใหม่ของหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด